ซึ่งผู้สื่อข่าวของเรานะคะก็ลงไปติดตามต่อสำหรับเรื่องราวของครอบครัวนี้นะคะ ซึ่งชีวิตของน้องเยาวชนหรือว่าเด็กชายอายุ 16 ปีที่ได้ถูกว่าจ้างให้ไปตีหัวแฟนหนุ่มจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ ล่าสุดเมื่อช่วงเที่ยงวานนี้ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปติดตามดูสภาพความเป็นอยู่นะคะของเยาวชนคนดังกล่าว แล้วก็เรื่องราวชีวิตของน้องว่าจริงๆแล้วอยู่กินกันอย่างไรแล้วก็มีนิสัยอย่างไรค่ะ โดยมีคุณยายของน้องเป็นคนพาไปดูสภาพห้อง โดยพบว่าที่พักอยู่ภายในบริเวณซอย 2 ถนนประชาอุทิศ ซึ่งอยู่ในชุมชนหน้าสถานีรถไฟหาดใหญ่ ซึ่งเป็นห้องเช่าสภาพเก่า อยู่กินกันตามมีตามเกิดค่ะ ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกใดๆ มีเพียงเสื้อผ้าไม่กี่ชุด และพื้นโล่งๆที่ใช้หลับนอนกับน้องชายอายุ 14 ปี เนื่องจากยายต้องไปทำงานที่มาเลเซีย กลับมาดูแลบ้างเป็นครั้งคราว ซึ่งจากการพูดคุยกับเพื่อนบ้านนะคะ บอกว่าช่วยเลี้ยงเด็กชายคนนี้มาตั้งแต่เล็ก เพราะแม่เสียชีวิต พ่อก็ไม่รู้ว่าเป็นใครต้องอยู่กับยาย ซึ่งเด็กก็เป็นเด็กหัวอ่อนค่ะ ใจซื่อด้วยซ้ำมีน้ำใจใช้ง่าย พูดจาดีไม่เคยมีเรื่อง เมื่อรู้ข่าวว่าไปตีหัวคนจนเสียชีวิตก็ตกใจ และก็ยืนยันว่าน้องไม่ใช่เด็กเกเรหรือว่าอันธพาลเชื่อว่าเป็นเพราะถูกหลอกให้ทำ ในขณะที่นางเอื้องผู้เป็นยายก็ร่ำไห้กับผู้สื่อข่าวนะคะ ทั้งน้ำตาว่าตัวเองผิดเองค่ะที่ดูแลหลานไม่ดี แต่เพราะไม่มีทางเลือกต้องไปทำงานเลี้ยงดูหลานที่มาเลเซีย จะพาไปด้วยเพราะไม่ได้ก็เพราะว่าไม่มีคนเซ็นรับรองพาสปอร์ตทะเบียนบ้านที่มีอยู่ก็เป็นพ่อบุญธรรม ซึ่งเป็น เก่าของแม่นะคะที่อยู่ด้วยกัน1คนที่ขอให้รับน้องเป็นลูกแล้วก็มีชื่ออยู่ในบ้านหลังนี้ แล้วก็ยืนยันนะคะว่าน้องเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะไปฆ่าคนตาย แต่น่าจะเพราะเป็นการถูกหลอกให้ทำมากกว่าค่ะ